Skeletons and shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul, seal your doom tonight.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ Channel pun1818 Gamer นะครับวันนี้เปิด Fans Choice กันโช SERIA A อิตาลีนะครับคือผมเนี่ยอยากได้เจ้า Zaniolo ครับ
Okay.
ตัวนี้เนี่ยตัน 98 นะครับเป็นดาวรุ่งของโรม่าและทีนี้ก็เลยจะมาเปิดกัน 1,000 My Club Coins ครับอันนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะใน 1,000 My Club Coins แต่งบผมจำกัดแค่นี้พอไปแพ็คแรกฮึบโอ้โหมาถึงแพ็คแรกก็เจ๊งไปเลยครับคูลิบาลี่คือมีเยอะแล้วนะครับตัวนี้ต้องบอกว่ามาทำไมอีกในแพ็คนี้ก็มีโรนัลโดด้วยนะครับเป็น LW 101 นะครับแล้วก็หน้าเป้าเนี่ย102 เลยทีเดียวครับก็น่าสนใจนะสำหรับใครที่ยังไม่มีโรนัลโดฟีเจอร์นะโอ้โหตอนแรกเห็นแวบๆนึกว่า CR7 นะครับนึกว่าเซอร์ยูเว่ไงแต่ว่าสุดท้ายเป็นอูดิเนเซ่นะครับตัวนี้เนี่ยผมไม่รู้จักนะแต่ว่าเคยเล่นอยู่แหละแพ็คที่ 3 ครับเปิดกันต่อครับพึบและโอ้โหพูดถึงโดพี่แก่ก็มาจริงๆนะครับ CR7 นะครับตัวนี้102ไม่รู้เก่งไหมครับก็น่าจะพอๆกับตัวอื่นนะแต่พิเศษเนี่ยมันพิเศษตรงที่มัน
Okay.
LW ได้101เป็นตัวเดียวนะใช่ไหมน่าจะใช่นะครับแพ็คที่4ครับผมยังไม่ออกนะจริงๆอยากเปิดน้อยๆด้วยซ้ำนะครับฮึบโอ้โหเนียงโกลันตัวนี้เนี่ยไม่น่าจะเก่งเลยนะครับไม่น่าจะเก่งเลยคืออายุเนี่ยก็เยอะแล้วด้วยครับอันนี้เจ๊งครับเจ๊งตัวนี้เนี่ยมาที่เจ๊งแน่นอนลุยกันต่อครับแพ็คที่5แต่เราเปิดมา4แพ็คไม่มีซ้ำเลยนะครับไม่มีซ้ำเลยนะครับถือว่าดีเหมือนกันถือว่าดีเหมือนกันโอ้โหไม่น่าทักครับมาเลยสคริปต์ให้ไวครับเนียงโกลันตัวที่2ครับทักปุ๊บมาปั๊บ ฮึบปะ เพื่อนๆเปิดได้ใครกันบ้างก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ หรืออยากให้รีวิวตัวไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปเลยนะครับ ตัวนี้ไม่ซ้ำครับ รู้สึกจะเป็นกลางรับ ดาวรุ่งที่มันตัน 98 เหมือนกันนะครับ ถือว่าไม่ธรรมดานะตัวนี้ แต่ว่า คิดว่าไม่น่าอัพนะครับ ไม่น่าใช้ ต่อครับ ไปเยอะแล้วเนี่ย Zaniolo ยังไม่มาเลยครับ โอ้โห สคริปต์เลยครับ ตัวนี้เนี่ยคือมาบ่อยแล้วนะครับ มาบ่อยแล้วนะครับ Club Selection ก็ได้มา แวะมาเปิดสเปนกันบ้างครับ สักร้อยไหมครับคอย เผื่อได้เฟลิก โอเดกาดนะครับ โอเดกาด เด็กเก่ามาดริด ต่อครับ อีก2แพ็คแล้วว่า เพื่อนๆครับ ยังไม่ได้เลยนะฮะ โอ้โห และซ้ำอีกแล้วให้ตายเถอะ ซ้ำตัวที่2แล้วครับ 2ไม้สุดท้ายละ Zaniolo จะมาไหม เปิดไปจังหวะนี้ยังไงครับ โอ้โห 3ตัวติด คุณพระ สุดท้ายครับ สุดท้ายครับเพื่อนๆ Zaniolo ยังไม่มาครับ คือตอนนี้เนี่ยมันเหลืออยู่5ตัวที่เรายังไม่ออกนะ ผมก็คลิกๆดูไปงั้นแหละ แต่อยากได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นครับ ใครมาดูใหม่ฝากกดติดตามด้วยนะครับ โอ้ จบเกมครับ จบเกม เจ๊งยับยับกันไปนะครับ สำหรับคลิปวันนี้ ใครเกลือเดี๋ยวผมเกลือเป็นเพื่อนนะครับวันนี้ ถ้าเกิดถูกใจเนี่ยฝากกดไลค์ กด Subscribe กันเอาไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ส่วนนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนจบนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย